สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้นะครับ พอดี อยากกินไข่ดาวนะครับ แต่ว่าน้ำมันมันหมดนะครับ ผมก็เลยใช้วิธี เอากระทะเนี่ยนะครับ มาตั้งเตาแก๊สแล้วก็ใช้ใบตองนะครับ2ใบนะครับ แล้วก็ตอกไข่ใส่นะครับ นี่เพื่อที่จะทำไข่ดาวนะครับ เปิดไฟ เนี่ยครับ ไฟอ่อนๆนะครับ เบิ่งพี่น้องสิได้กินบ่นะครับ ไข่ดาวใบตองนะครับ เคยเห็นบ่ว่าพี่น้อง <laughs> ไข่ดาวใบตอง พอดี ลืมดูน้ำมันนะครับ น้ำมันหมดนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ทดสอบ ใช้วิธีนี้ดูนะครับ นี่ก็ ข้าวนะครับ จะกินกับข้าวเจ้านะครับ แล้วก็เวลาผ่านไปก็ประมาณ1นาทีแล้วนะครับนี่ ดูว่าเราใช้ไฟประมาณนี้นะครับ มันจะ ใช้เวลา เท่าไหร่นะครับ ถึงจะสุกนะครับ โอ้ลืมเบิ้งพี่น้องลืมเบิ้งไอตัว น้ำมันนะครับ ว่าจะกินไข่ดาวเหยาะน้ำปลาสักหน่อย ดันน้ำมันพืชหมดก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ เป็นอาหารเช้าพี่น้อง ถ้ามัน work นะครับ ถ้ามันดีก็จะ คราวหน้าก็จะทำ ต่อนะครับ รู้สึกว่าจะได้ผลนะครับนี่ ไข่เริ่ม อันนี้แล้วนะครับ ไข่ขาวเริ่มสุกแล้ว เอา ส้อมไป จิ้มดูสิ เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่แล้วก็ ตีไข่ แดงให้มันแตกนะครับ เพื่อที่จะให้มันสุก โอ้ เป็นยางมะตูม พี่น้องเอ๋ย ถือว่าได้ผลนะครับนี่ กำลังดีกำลังดีนะครับ ไข่ดาวยางมะตูมนะครับ เป็นไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่2ฟองนะครับ เดี๋ยวผม ถ้าใครชอบเป็นยางมะตูมก็ขนาดนี้นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมนี่อยากจะให้มันสุกกว่านี้สักหน่อยนะครับ ก็ รอเวลานะครับ รอเวลาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแอบดู ใบตองข้างล่างก็ยัง ไม่ไหม้นะครับ นี่ โอ้ แปลว่าสูตรนี้ ได้ผลนะครับ สูตรนี้ได้ผล นี่ เนี่ยครับ เราเลื่อนไข่ อันนี้มาอย่างนี้ นี่ โอ้สุดยอดเลยนะครับ ต่อไปนี่ ทำไข่ ดาวนี่แบบไม่ใช้น้ำมันก็ได้เลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันใช้เวลาเยอะนะครับ นี่ก็เวลาผ่านไป 3 นาทีแล้วนะครับ ท่านผู้ชม เวลาผ่านไป3 นาทีแล้วนี่ เนี่ยครับเริ่มได้ที่แล้ว อุ้ยร้อน มือไปแตะกระทะ โอ้ ได้ผลครับท่านผู้ชม จะลองทำเหมือนผมดูก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องมีเวลาหน่อยนะครับ ถ้าเป็นรีบๆเนี่ยมันก็จะใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาทดสอบให้ดูไข่ดาวใบตองนะครับคลิปนี้นะครับ